เลือกป้ายให้แม่หน่อยปะ
อันนี้
ใครน่าจะเป็นผู้โชคดีนะ มุดดึงขึ้นมาเลย ดึงออกมาเลย
ดึงเลย
ดึงเลย
ดึงดึงดึง
ดึงให้ขาดเลยดึงกระดาษให้ขาดออกมาก็ได้เลย
ดึงดึงเลยดึง ดึง
ดึงกึ๊ก ดึงออกไหมมีแรงไหม เอาไปให้พ่อดูเอาไปให้พ่อดูสิคะ
อืม
โอ้โหผู้โชคดีคือ แม่อุ้มบอกสิคะยินดีด้วยนะคะ
อ่ะดึงอีกสองอัน
ดึงอีก
กี่อัน
สองอีกหนึ่งอีกหนึ่งค่ะลูก
นี้
ดึงออกมาเลยนะถ้าหนูเลือกแล้วดึงใครจะได้รางวัลคนที่สองดึง มาให้พ่อดูด้วยนะคะไหนให้พ่อดูสิคะ โอ้โห แม่ป้อมนี่เองแม่ของน้องจีจี้นี่เองไหนให้พ่อดูสิคะ
เออ
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะ
เอาใหม่
<laughs> สองคนพอแล้วขอบคุณหนูพุดมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าค่ะขอบคุณก่อนแล้ว
ขอบคุณค่ะบ๊าย
โอ้
แล้วก็ให้น้อง
บาย ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อยากเอาอีก
โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยมาแค่นี้